สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายพามาชมบอนสีนะคะ มาเช็คราคานะคะ ว่าจะเหลือต้นอะไร แล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ นี่ค่ะเริ่มที่ตรงนี้เลยนะคะ คือจอมทัพค่ะ จอมทัพไซส์นี้นะคะ เอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่นะคะ จอมทัพมีทั้งหมด เจ็ดต้นนะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะจะมีมัฆวานรังสรรค์นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ เหลือประมาณสิบต้นนะคะ ลูกค้าขาเหลือประมาณสิบต้นนะ แต่ฝ้ายให้ดูตัวอย่างเท่านี้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยมีเยอะเลยนะคะ ก็ทักมาโทรมาหาแอดมินก็ได้นะคะ เบอร์แอดนุ่นนะคะ เพิ่มไลน์ได้เลยนะคะ ได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปดค่ะ
สองเก้าสาม
สองเก้าสามค่ะ อีกรอบนึงค่ะ ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
สองเก้าสามค่ะ
สองเก้าสามนะคะ จะมีจอมทัพหนึ่งร้อยห้าสิบ มัฆวานรังสรรค์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ปีกกินรีไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ปีกกินรีหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สุรเสนเหลือสองต้นค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ พระยาสุรเสนสวยๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็จะมีปีกกินรีไซส์นี้ สองร้อยห้าสิบค่ะ สอพิญญา หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อ่า ท่านผู้ชมสอพิญญาเอาไปร้อยเดียวพอค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ เอาไปร้อยเดียวเลยค่ะ จัดโปรไปเลยค่ะ หงเหิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หงเหิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทักโทรมาหาแอดมินได้นะคะ แล้วก็จะมีพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดาวเพียงดิน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีบ่อเงินเรือนหลวงด้วยนะคะ โอเค ไฟไปแล้วนะคะ